นั่งดีๆล่ะ
ตัดถึกบ่ล่ะนะหมวย โอ้ยยังสิเอาขึ้นคักขึ้นแน่แท้
อืม
โอ้ <chuckles>
<laughs>
โอ้ยหมวยเอ้ย อิหยังอันนี่
เขากลัวว่าออกนิดเดียวเดี๋ยวนะ
โอ้ย
จั่งซี้ล่ะ มันก็กลม
เงยหน้าขึ้นลูก
น่ะ
โอ้ย
เอียจั่งซี้แหละเออเนาะ
<laughs> คนแฮ่งหัวล้านนะ
หน้าผากน้อยมันกว้าง
หลับตาไว้ โอ้ยคือเท่แต่ว่า
ยามก็เขาก็ตัดจั่งซี้ล่ะ
เออ หือคือสิตัดจั่งซี้จั่งใด <chuckles> กลางหน้าผาก
มาเก่ง
อืม
เก่งคือยาวแท้
อ๊ะอ๊ะอ๊ะ
นี่แหละมันจั่งบ่ยาวง่าย อ่ะ
<chuckles> บ่ยาวง่าย บ่ยาว
นี่ล่ะ มันจั่งบ่ยาวง่าย
เออจับเอาแนวนั้นแหละ
โอ้
มา
หมามาให้กำลังใจ เอาออกไปอีกบ่หว่างข้าง
เออเอาออกข้างข้างออก